รือว่าต้องการให้ตัว character มันเป็นใน pattern ใกล้ๆกันเนี่ย นะครับหรือสัดส่วนเนี่ยจะต้องไปใกล้ๆกัน ถ้าเกิดเราทำมาโดยที่เราไม่ได้นึกถึงสเกลมาก่อนเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ตัวองค์รวมของสัดส่วนของภาพอะไรพวกนี้มันจะเสียไปหมดนั่นเองนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับทำงานยากอย่างเช่น ตัว character เนี่ยนะครับ ตัวมือเนี่ยนะฮะมือขนาดของมือเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดตัวใหญ่หัวใหญ่มือเล็กขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับเวลาหยิบจับสิ่งของอะไรพวกนี้บางทีเราจะประมาณเอาจากตัวสเกลของตัว character แต่เราไม่ได้ประมาณด้วยมือของตัว character อย่างเช่นเวลามันจับแอปเปิล เรารู้สึกว่าตัวทั้งตัวเนี่ยมันตัวใหญ่อยู่แล้ว แต่เวลาจับแอปเปิลทำไมดูแอปเปิลมันใหญ่ ทั้งที่ตัวมันก็ใหญ่ เป็นเพราะว่ามือมันเล็กนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ได้ต้องการให้มันไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อให้มันดูมือเล็กไปตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ เราก็ควรที่จะสร้างความสมดุลให้กับสัดส่วนของ character รวมทั้งเรื่องของความสูง ความสูงมีความสำคัญในอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราสามารถทำงานได้เร็วขึ้น อันนี้ผมเคยทำงานกับบริษัทแห่งหนึ่งที่ทำงาน สาย animation นะครับ แล้วก็บังเอิญ head ของเขาเนี่ยนะครับให้ความรู้ผมเมื่อ 10 ปีก่อนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะ fix ไว้เรื่องของตัวความสูงเอาไว้ก่อน มันจะทำให้เราทำงานง่าย ถ้าเกิดสมมติในเรื่องเนี่ยมีตัว character อยู่ 5 ตัว แล้วมันก็จะมีหลายอายุถูกไหมแล้วก็จะมีหลาย หลาย ๆ ความสูงหลาย ๆ personality ตัวหนึ่งอาจจะเป็นเด็ก นะครับ ตัวหนึ่งอาจจะเป็นคนแก่ ตัวหนึ่งอาจจะเป็นวัยรุ่น ตัวหนึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่เนี่ยนะครับ ความสูงก็จะมีความสำคัญ ถ้าเกิดตัวเด็กเนี่ยนะครับ เราปั้นไปโดยที่เราไม่อิงความสูงหรือเราปั้นไปตาม space ของ 3D แล้วค่อยมาอิงทีหลังเนี่ย นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยคือเราก็ต้องมานั่งง่วนอยู่กับความสูง ปัญหามันก็จะไปพันกับเรื่องของการ rigging อีก แล้วเวลาเรา rigging เสร็จปั๊บ เวลาเราเอามันมารวมกันปั๊บ เราก็ต้องมานั่งสเกลให้มันเล็กกว่าตัวพ่อ แล้วเล็กกว่าตัวพ่อเนี่ย มันเล็กไปทุกฉาก ดีไม่ดีฉากนี้เล็กเท่านี้ เตฉากนึงทำไมมันดูใหญ่พอๆพ่อ มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับเกิดปัญหาที่เป็นคาราคาซัง แล้วก็พัวพันไปกับในทุกๆฉาก เราต้องแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาแบบตายน้ำตื้นอย่างเงี้ย ไปตลอดทั้งฉาก ไอ้นี่คือข้อเสียของการที่เราไม่ได้ทำงานโดยการ fix ให้มันสเกลได้อย่างชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับ ข้อดีก็คือเราก็ถ้าเกิดเรารู้สเกลมาตั้งแต่ต้น เราจะรู้ความยาวของขา เราจะรู้ความยาวความกว้างของฝ่ามือของตัว character เราจะรู้ความยาวของความกว้างของหน้าตาของ character และความสูงสัดส่วน ตั้งแต่ช่วงเอวไปถึงช่วงอก หรือสัดส่วนของใบหน้า สัดส่วนของช่วง ลำตัวสัดส่วนของช่วงขา ตั้งแต่ช่วงกลางไปถึงปลายเท้าอย่างเงี้ยเราจะทำให้เกิดอะไรขึ้นเราจะสามารถที่จะออกแบบ ดีไซน์ตัว โซฟาเก้าอี้บ้านประตูหรือ เครื่องแต่งกายหรือ เรื่องของความยาวของอุปกรณ์ที่อย่างเช่นพวกไม้เท้ายานพาหนะอะไรพวกนี้ไปด้วยถ้าเกิดเราไม่ fix เลยแล้วมานั่งเดาเอาทีหลังเนี่ยนะครับเราจะเกิดปัญหาในการมานั่ง set up เก้าอี้มันเราจะเกิดปัญหาในการ set up ตัวมัน กับ ช่องว่าง ที่เราจะยัดมันเข้าไปใส่ในตัวอุปกรณ์หรือว่ายานพาหนะที่มันจะต้องนั่งไปหรือบ้านนี่เองนั่นเองนะครับอะไรอย่างนี้อันนี้คือเป็นปัญหาที่ดูเหมือนกับเป็นปัญหาเล็กๆแต่ถ้าเรา หลงลืมมันไปและไม่ได้ให้ความสำคัญในส่วนนี้มันจะทำให้เกิดขยายวงกว้างถึงปัญหาในระดับมหภาคขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับมันจะทำให้เราเสียเวลาไปกับทุกๆฉากในเรื่องของสเกลดีไม่ดีเวลาทำงานกับเพื่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดที่สุดเลยในตอนทำงานเพื่อนก็จะถามว่าตกลงมันตัวเท่าไหนกันแน่อะไรเงี้ย เราก็จะอาจจะบอกว่าเฮ้ยตัวมันเท่าเอวพ่อแต่เก้าอี้มันก็ไม่ได้ support นะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาจุกจิกที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดในการทำงาน animation หนึ่งเรื่องถ้าเราลืมหรือไม่ได้ใส่ใจเรื่องความสูงมาตั้งแต่ต้นสำหรับมือใหม่หรือทีมที่จะทำ animation นะครับความสูงของ character เนี่ยนะครับควรที่จะทำมาตั้งแต่ตอน character design ที่เป็น 2D เป็นเพราะว่าการดีไซน์ถ้าเราดีไซน์โดยอิงสเกลมาตั้งแต่ต้นแล้วก็เราผันสเกลหรือตั้งกรอบของสเกลเพื่อที่จะมีผลให้เราคิดถึงสเกลขณะวาดภาพหรือขณะออกแบบตัวการ์ตูนเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้สัดส่วนในการทำ animation แล้วก็การปั้นอุปกรณ์อะไรต่างๆต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เราจะไม่ติดปัญหาเรื่องที่มันเป็นจุกจิกกวนใจอย่างเช่น space อุปกรณ์ที่มันหยิบจับมันจะดูขนาดเหมาะสมมาตั้งแต่ต้นทีนี้ก็จะทำให้เราสามารถทำงานไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องปัญหาของสเกลจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่ เขาถามมาทั่วโลกเลยนะครับจริงๆมือใหม่เนี่ยนะครับก็จะงงมากตกลงสเกลดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเกิดคำถามต่อเนื่องไปว่าแล้วตกลงการทำงาน 3D ที่เป็นพวกสายการ์ตูน animation หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ต้อง เป๊ะสเกลอะไรขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วบอกไว้เลยการเป๊ะสเกลถึงไม่เป๊ะมากแต่ก็ต้องคร่าวๆว่าตัวนี้ต้องสูง170ตัวนี้ต้องสูง130อะไรอย่างเงี้ยหรือตัวนี้สูง25เซนติเมตรอาจจะเป็นกระรอกตัวเล็กๆสูงประมาณ20เซนติเมตรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเขียนไปก็ต้อง กะขนาดให้ได้อัตราส่วนของสเกลนั้นๆด้วย นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเราจะสามารถที่จะจับโยน จับโยน จับโยนเข้าไปในฉากได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพะวงว่าไอ้ตัวนี้มันจะใหญ่กว่าประตูไอ้ตัวนี้มันจะใหญ่กว่าพ่อมันไอ้ตัวนี้มันใหญ่กว่าพ่อมันเสร็จแล้วปั๊บเอายังไงดีวะกูก็ต้องมานั่งสเกลพอมานั่งสเกลปั๊บพอจับโยนไปอีกฉากนึงเอาดันใหญ่กลับมาเท่าพ่อมันอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเรา animation เวลาเราเขาเรียกอะไรนะ เวลาเรา reset transform มันจะเกิดปัญหาถ้าเกิดเราไป reset เอา transform ขึ้นมาก็สเกลก็จะกลับมาที่เดิมเอาพอสเกลกลับมาที่เดิมเสร็จปั๊บเราจะกลับมาให้มันสเกลเท่าที่เราเปลี่ยนไปตอนแรก เราก็จะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ตกลง มันสเกล แค่นี้จริง ๆ หรือเปล่า มันก็จะตะขิดตะขวงใจไปในการทำงานไปตลอด ของ animation เรื่องนั้นๆ ที่เราผิดพลาดเรื่องสเกลมาตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ น้องๆ ที่กำลังทำ animation กันอยู่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ น้องๆ กันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ